คันไปหมดเลย ให้สัมภาษณ์กับพี่นิ้วกลมไปดูนะคะดิฉันวันนี้ใครได้ดูบ้างดิฉันให้สัมภาษณ์กับพี่นิ้วกลมไป พี่นิ้วกลมสัมภาษณ์ดิฉัน เขาบอกว่าถ้าเลือกไปหนึ่งประโยคขึ้นบิลบอร์ดได้จะเลือกประโยคอะไรดิฉันบอกว่าเอาประโยคนี้ต้องตื่นก่อนนะคะอย่าหลับลึก เพราะว่าทุกวันนี้คนมันหลับลึกกันเหลือเกินมันไม่ค่อยตื่น นะใช้ชีวิตแบบไม่เอาปัญญาเป็นเครื่องกำกับอะ ไม่เอาปัญญากำกับไง ใช้ชีวิตด้วยความหลงกับความบางคนไม่หลงก็โลภสองอย่างเอาความหลงกับความโลภนำทางไม่เอาสติปัญญานำทางก็เนี่ยเขาเรียกว่าพวกหลับลึก พวกหลับลึกไง เอาความหลงความโลภนำทางมันก็ ถูกหลอกลวงได้ง่าย แต่ถ้าเอาความตื่นรู้เอาปัญญาเป็นเครื่องนำทางมันก็จะไม่ค่อยถูกหลอก ฉะนั้นเรา บางทีคนเราอะโดนหลอกก็ต้องยอมรับว่าโดนนะ ไม่ต้องไปหาข้ออ้างจริง จริง เคยดูเคสหนึ่งไหม เคยดูเคสไหมที่แบบว่า พี่ชายหรือน้องชายไม่รู้ พี่ชายแบบว่าที่เขาเคส ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกอะ แล้วขนาดแบบ พี่น่าจะเป็นพี่ชายเขาหรือเปล่า อัดคลิปอะเป็นอุทาหรณ์อะขนาดเตือนไม่เชื่อด้วยนะ ยังไม่เชื่อเถียงหน้าตาเฉยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยิ่งกว่าการโดนหลอกอีก ยิ่งกว่าการโดนหลอกก็คือการไม่ยอมรับว่าตัวเองถูกหลอก ถ้าเรายอมรับว่าเราโดนหลอก รู้ตัวทันแล้วเราก็จะโดนหลอกแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเราโดนหลอกแล้วเรายังไม่ยอมรับว่าโดนหลอกยังไปหาเหตุผลยังไปหาข้ออ้างอะไรมาแบบเข้าข้างตัวเองอีก ก็โดนหลอกอีก ก็โดนหลอกอีก โดนหลอกซ้ำโดนหลอกซ่าก็เลือกเอาอยากโดนหลอกครั้งเดียวหรืออยากโดนหลอกหลายๆรอบคุณก็เลือกเอานะคะ อย่าไปกลัวเสียหน้าบางคนอ่ะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ บางคนเสียเงินไปแล้วไง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เป็นไงอ่ะโดนหลอกก็ต้องยอมรับว่าโดนหลอก จะได้ฉลาดขึ้นไง เชื่อดิฉัน โดนกันเยอะ โดนกันเยอะ เฉพาะที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะในห้องไลฟ์นี้ก็โดนไปหลายคน เนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย 2,000 กว่าคนเนี่ย ตามมาจากคลิปกันทั้งนั้นแหละ <laughs> อยากหัวเด้ คอยอยากหัวเด้ หนึ่งในผู้โดนหลอกค่ะ ใครโดนหลอกส่งของขวัญมา <laughs> ใครโดนหลอกส่งของขวัญมาค่ะ <laughs> ใครโดนหลอกส่งของขวัญมาเร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว หัวเราะอร่อยมาก <laughs> ใครโดนหลอกส่งของขวัญมาสรุปไม่มีใครกล้าส่งเลย สรุปไม่มีใครกล้าส่ง โดนเช่นกันเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว นี่อะไรสดวันนี้มาเร็วด้วยนะเนี่ยเพราะว่าให้สัมภาษณ์กับพี่นิ้วกลมเสร็จก็เลยแบบฟรึบมาซะหน่อย อาบน้ำแล้ว ทาครีมทาอะไรอย่าซ้ำเติมค่ะเข็ดแล้วเข็ดก็ให้มันเข็ดให้จริงนะ เข็ดให้มันจริงนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอเรื่องเงียบแล้วก็เอาอีก กุหลาบทอง โอ้กุหลาบทอง <laughs> ตลกเอาไปทำอะไรไม่ได้ได้เอาแค่มาทัดหู <laughs> พี่สตางค์ไงพี่สตางค์เอากุหลาบมาทัดหู <laughs> สมเพศเวทนา ไม่ดูคนก็ดูให้ลึกอันนี้พูดกว้างๆนะพูดให้สติไว้ การสร้างตัวตนในโซเชียลมันสร้างไม่ยากนะทุกคน อันนี้อยากพูดเวลาอย่าไปเห็นภาพแค่ในโซเชียล ดูคนมันต้องดูลึกๆอันนี้ไม่ได้ว่าใครเราไปเห็นแค่ภาพลักษณ์ในโซเชียลมันไม่ได้หรอก คอนเทนต์มันสร้างง่าย <coughs> คอนเทนต์สร้างง่ายจะตาย คอนเทนต์สายบุญ คอนเทนต์สายบุญ สร้างง่ายเขาก็แบ่งเงินจากที่ไหนแบ่งเงินมาจากที่เขาเอามาจากพวกคุณนั่นแหละไม่ใช่เงินเขาหรอก เขาก็แบ่งเงินมาจาก พวกคุณนั่นแหละเอาไปทำนู่นทำนี่ฉะนั้นเราต้องดูให้ดีแต่ถามว่าคนที่เขาดีจริงมีไหมมีเยอะแยะแต่คนที่ไม่ดีมันก็มี อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคุณต้องดูให้มันขาดมองคนอ่ะ อย่าไปติดแค่โปรไฟล์เขาในโซเชียลเห็นเขาแบบมีเงินเยอะใช้ชีวิตหรูหราเขาแล้วเขาจะไม่คดไม่โกงเห็นเขาเป็นสายบุญชอบช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่เคยได้ยินเหรอเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นมันเป็นเรื่องสร้างขึ้นได้เมคเอา ง่ายมาก ง่ายมาก คนดีจริงมันต้องดีทั้ง เสมอต้นเสมอปลายมันต้องไม่เอาเปรียบ เข้าใจปะ มันต้องไม่เอาเปรียบ ถ้าเอาเปรียบมันไม่ใช่ละ นะ ที่เขาแจกกันนิดเดียว ไอ้ที่เขาแจกกันนิดเดียวไอ้ที่เขาแจกกันนิดเดียว ไอ้ที่เขาโกงเยอะกว่านั้น ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะย้ำว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะไม่ต้องมาร้อนตัวพูดกว้างๆเพื่อให้สติ กับคน เขาจะได้แบบเวลา เห็นอินฟูเห็นเน็ตไอดอลใน TikTok อ่ะคุณจะได้แบบ ชั่งใจ เดี๋ยวนี้มันง่ายไลฟ์สดไลฟ์อะไรเราเข้าไปดูกันดึงเอาคนที่เป็นกระแสเป็นดราม่าน่าสงสารมาเรียกยอดไลค์ เรียกยอดไลค์ แล้วหลายๆหลายๆเคสก็อยู่ได้ไงมันไม่มีผู้เสียหาย ไม่ต้องไปแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนนู้นยังอยู่ได้ทำไมคนนี้ยังไม่เห็นโดนจับมันไม่มีผู้เสียหาย มันไม่มีผู้เสียหายไปร้องเรียนถ้าลองมีคนรวมตัวกันแล้วมีหลักฐานเยอะๆอ่ะแล้วมันหลายคนอ่ะมันฉ้อโกงได้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าหลักฐานในไลฟ์พูดอย่างนึง ส่งสินค้ามาอีกอย่างนึงหรือทำให้คนแบบมีความเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเราสามารถใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองร้องเรียนได้ว่าเรารู้สึกว่าเราถูกหลอกถูกโกงอะไรเงี้ยใช้สิทธิ์ได้ ก็รวมตัวกันสิถ้าคิดว่าโดนหลอกก็รวมตัวกัน เวลาเจอเคสแบบนี้นะอย่านิ่งเฉยย้ำว่าไม่ได้พูดถึงที่ไหนนะ แต่พูดให้สติกับคนที่โดนหลอกว่าเวลาคุณเจอเคสแบบเนี้ย รวมตัวกันเลย ตั้งกลุ่มตั้งอะไรเดี๋ยวนี้ง่ายจะตาย ตั้งกลุ่มใน TikTok รวมกลุ่มกันแล้วก็ เฮ้ยโดนเหมือนกันไหมเฮ้ยเธอก็โดนเหรอเนี่ยฉันซื้อจากร้านนี้เนี่ยเธอก็ซื้อจากร้านนี้เหมือนกันเหรอ เฮ้ยเธอฉันว่าเขาพูดไม่ตรงนะ ในไลฟ์ทำไมพูดแบบนึงทำไมส่งเวลาส่งของมาเป็นอีกแบบนึง เธอมีหลักฐานไหมอะไรรวบรวมหลักฐานรวบรวมอะไรเข้า แล้วก็ ไปร้องเรียน ได้ จัดการ เขาจะได้อย่างน้อยอ่ะไม่รู้แหละเขาผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้นะเราไม่ได้ไปปักปำเขาไม่ว่าเคสไหนทั้งนั้น แต่ถ้าเริ่มมีคนรู้ตัว ถ้าเริ่มมีคนรู้ตัวคนชั่วมันจะกลัว ถ้าคนดีเขาไม่กลัวหรอก ต่อให้ปากเก่งขนาดไหนก็ตามนะบอกเลยดิฉันจะบอกให้ เราอย่าไปกลัวสิเราอย่าไปเห็นว่าโอ๊ยคนนี้เขาปากจัดมากคนนี้นู่นนี่นั่น คนไม่ดีก็คือคนไม่ดี ปากจัดมันจะสู้ความจริงได้ไงถ้าคนแบบพูดกันมากเข้ามากเข้าหลายเสียง ถ้าปากดีปากจัดแล้วทำอะไรตรงอ้าวอันนั้นแหละ ควร ใครก็ไม่กล้าใช่ไหม ก็ควรฟัง มันไม่ได้ฟ้องได้ง่ายขนาดนั้นหรอกไม่ต้องไปกลัวมัน ไม่ต้องไปกลัวมันอย่าไปเอ่ยชื่อมันสิไปเอ่ยชื่อมันทำไม ไม่ต้องไปกลัวมันกลัวมันทำไม ใช้สิทธิ์ทางศาลไม่สุจริตเดี๋ยวมันจะตัวมันจะเข้าตัวมันไม่ต้องไปกลัวใครที่อ้างว่าเดี๋ยวจะฟ้องไม่ต้องไปกลัวมันเรามีขอแค่เรามีหลักฐานเรามีพยานหลักฐาน หรือเราเป็นผู้เสียหายจริงเราพูดได้เพื่อปกป้องสิทธิ์เรา มันฟ้องไปยังไงศาลก็ยกฟ้อง มันมีข้อยกเว้นเข้าข้อยกเว้น ปกป้องสิทธิ์เราเราพูดเพื่อให้ความรู้ กับคนในสังคมเราพูดไปเลยว่าเนี่ยซื้อมาจริงมีหลักฐาน มีสลิปมีอะไรนู่นนี่นั่นจะพูดไว้ให้ฟังนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้กฎหมาย ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราเป็นผู้เสียหายจากเคสนี้แล้วเราอยากเตือนภัยเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเขาเราแค่อยากเตือนภัยเรารู้สึกว่าเราเสียเงินไปเท่านี้ และสิ่งของที่เราได้มามันไม่มีคุณภาพมันไม่สมกับเงินที่เราเสียไปหรือในไลฟ์เขาพูดอีกอย่างนึงแต่สินค้าที่เขาส่งมาเป็นอีกแบบนึงเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครมาถูกหลอกแบบเรา ไม่อยากให้ใครมาแบบโดนหลอกแบบเราเราก็มาเตือนภัยใช้คำว่ามาเตือนภัย แต่เราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาไม่ต้องไปบอกว่ามันโกงหรือว่าอะไรไม่ต้องไปพูดแค่เตือนภัยตามข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแบบนี้แล้วถ้าจะไปซื้อก็ ถ้าคุณจะไปซื้อก็คิดให้ดีก่อนนะคะทำได้ เป็นการปกป้องส่วนได้ส่วนเสียของเรา ไม่ใช่มาซื้อของมันแล้วรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบแล้วยังไม่กล้าพูดอีกก็ตายหาสิมันก็ได้ใจสิไปกลัวมันทำไมไม่ต้องไปกลัวมันค่ะ ไม่ต้องไปกลัวมันเชื่อดิฉันนี่ เชื่อมัน เนี่ยเดี๋ยวเขาให้ไปรวมตัวกันหรืออะไรอ่ะใครที่ซื้อมาเห็นมีหลายเคสนะที่โดนหลอกพูดตรงๆว่ามันไม่ใช่แค่เคสเดียว หลายเคสที่ร้านที่แบบ หมอไอ้ที่เจ้าของร้านทองหล่อๆนั่นก็อีกเคสหนึ่งนะไม่ใช่เคสที่คนก็พูดกันนี่นะ มีหลายเคสนะที่ขายทองออนไลน์มันมีหลายเจ้า มันมีหลายเคส ฉะนั้นเคสไหนบ้างที่คนเดือดร้อนน่ะ ก็ ร้องเรียนกันไปเนี่ยมีช่องแล้วเนี่ยมี สื่อมันมีหลายอันมันไม่ใช่อันเดียวนี่พูดแบบกว้างๆนะ เนี่ยได้โอกาสแล้วเพราะว่าสื่อสนใจต้องใช้ถ้าคุณยังเงียบอยู่ตอนที่สื่อสนใจเนี่ยนะดิฉันจะบอกให้นะคุณจะ ถ้าเรื่องเงียบแล้วคุณเอาเรื่องไม่ได้นะ คุณก็ไม่กล้าอีกเข้าใจเปล่า ฉะนั้นตอนนี้สื่อสนใจสื่อกำลังทำข่าว เรามีสื่อเป็นกระบอกเสียง อยากเตือนอะไรอยากพูดอะไรขอแค่เป็นเรื่องจริงไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเขาพูดเลยมันจะได้แบบ เตือนภัยหลายคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะเคาะจอเคาะใจให้ด้วยติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ